ข้างนี้ด้วย กี่วันอ่ะเราทำไม่กี่วันพี่ก็ลืมไปแล้วมันนานแล้ว
คือผมทำถึง วันที่20อะครับทีนี้พี่กบเขาน่าจะจบแล้ว
ใช่แล้ววันที่20
ครับ รู้สึกว่าน่าจะประมาณ14วันนะครับ
เดี๋ยวจะถาม เดี๋ยวพี่จะถามจากกบอีกทีแล้วก็ยังไงหลังปีใหม่แล้วหนูโทรมาพี่จะโอนไปให้นะ
ไม่ครับพี่เพราะว่าพอดีผมเห็นว่ามัน ประมาณหลายเดือนแล้วอะครับ
มันก็ถูกมันหลายเดือนแต่เราไม่ได้เบิกของคุณออกมาพอพูดกันแล้วก็ลืมเลย
เพราะ
เข้าใจป่ะเดี๋ยว
ว่าผม
ยังไงเขาก็ให้เราอยู่แล้วแหละเขาไม่
ไปถามพี่กบแล้วหลายครั้งอะครับพี่
โกงเราหรอกแต่ว่ามันมีปัญหาตรงนิดนึงคือเราออกงานไปไม่ได้บอกเขาล่วงหน้าแล้วทำให้เขาโดนหักเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
พี่ก็เลยปล่อยให้เขาลืมไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ทวงเขาใหม่ ก็คือเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยหนูก็โทรมาแล้วกันเดี๋ยวพี่จะโอนเข้ากบแล้วกบไปจ่าย
คือไอ้ตรงนี้ผมไม่ทราบหรอกครับพี่ว่าโกงไม่โกงแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมก็อยากจะทราบว่าสรุปแล้วว่ามันยังไงอะครับผม
มันไม่มีอะไรก็พี่บอกแล้วไงเราไม่ฟังพี่เองอ่ะพี่บอกว่าเราออกโดยที่ไม่ได้ให้เขามีจังหวะหาคนเลยเขาโดนหักเยอะไงแต่ละวันน่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมันมีกฎของเขาใค
อ๋ออันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกครับพี่แค่ผมอยากรู้ว่า
รออกไม่บอกล่วง เขาให้เราอยู่แล้วเขาให้เราอยู่แล้วแต่ว่าขอเวลาให้พี่บอกกับเขาว่าเนี่ยคนเนี้ยที่ยังไม่ได้จ่ายเงินเขาเนาะทางบริษัทที่จ่ายเขานะพี่ไม่ได้บอก คือพี่ไม่ได้บอกว่าเป็นเราแล้วพี่ก็ไม่ได้แจ้งว่า
เพราะว่าปกติก็ ผมทำบริษัทไหนก็ไม่มีปัญหาขนาดนี้อะครับพี่
มันไม่มีปัญหาหรอกมันมีปัญหาตรงที่เราออก
เพราะ ว่า เท่าที่ผมก็ผ่านงานมาเยอะครับพี่ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้สรุปแล้วยังไงอะ
อย่างนี้ไม่ใช่คุณไม่ คุณฟังเราเดี๋ยวคุณอย่ามาพูดเราแต่ได้ฟังพี่พูดนะฟังก่อนแล้วค่อยมาแย้งพี่
อ๋อไม่ผม ก็ไม่ได้
ฟังพี่ก่อน
คิด
ฟังพี่ก่อนพี่จะบอก
เอาแต่ได้หรอกครับพี่ แต่ว่าผม
ไม่เขาไม่ใช่ว่าไม่ให้เขาให้เราให้คุณอยู่แล้วคุณฟังเนี่ยคุณจะฟังไม่ฟังคือพี่จะบอกเราว่าในงานหลวงที่เราไปทำอ่ะเข้าใจไหมถ้าเราหาคนไม่ทันเราโดนปรับเยอะทีนี้พอเราโดนปรับแล้วพี่ก็เลยไม่แจ้งเขาให้เขาปรับไปพี่ไม่ได้ว่าแต่เราจะเอาเงินของเราเต็มเต็ม14 วันน่ะมันก็ได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ไม่ได้ก็เดี๋ยวพอปีใหม่หลังปีใหม่ไปแล้วเขาเปิดงานเปิดอะไรพี่จะทำให้พี่จะทำเบิกให้เข้าใจไหมไม่มีใครเอาของเรามากินหรอกเราผิดที่เราไม่แจ้งเขาล่วงหน้าขนาดให้กดไปตามแล้วเราก็ยังไม่มาตามพี่ไม่รู้ว่าเหตุผลที่เราไม่มาทำเรื่องอะไรเข้าใจไหมเราต้องแจ้งเขาเราต้องบอกเขา เขาโดนหักเขาโดนปรับหลวงปรับไม่ใช่ปรับวันละบาท2 บาทหลวงปรับเข้าตัวเข้าใจไหม
อ๋อมัน
เราต้องเข้าใจเขาหน่อยนะ
ตอนนั้นมันผมว่ามันก็ไม่ได้ใช่
มันไม่ใช่ว่าคุณ
เรื่องที่เกี่ยวกับผมนะพี่
มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวได้ไงวะมันไม่เกี่ยวได้ไงก็คุณมาทำงานกับฉันมันไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ
ผมมาดูแล้วอะครับ
มันไม่เกี่ยวได้ไง
มันก็แล้วแต่ครับพี่ถ้า
เอางี้คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยววันที่5คุณโทรหากบเดี๋ยวเราจะฝากเงินกบไว้ให้จบเลยมะจะเตือนมันให้มันโทรเรานะเราไม่ต้องพูดถ้าพูดแล้วไม่ฟังเราจะไม่พูด
ก็ดีครับ ถ้า